ค่ะดิฉันนางสาวเจดาสามอค่ะ รหัสนักศึกษา ห้า สอง อี หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ โปรแกรมวิชาภาษาไทยห้อง A คณะครุศาสตร์ค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะ ดิฉันก็จะมาบอกเกี่ยวกับทฤษฎีการเรียนรู้ของโรเจอร์สค่ะ ทฤษฎีการเรียนรู้ของโรเจอร์สเขาบอกว่า มนุษย์จะพัฒนาได้ดีนั้นจะต้องมีสภาพการที่ผ่อนคลายและเป็นอิสระ แล้วก็จะเน้นผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง อีกทั้งครูมีวิธีการสอน ครูมีวิธีการสอนแบบชี้แนะ ส่วนหลักการสอนหรือว่าการหลักการเรียนรู้หรือว่าการสอนของโรเจอร์สนะคะจะบอกว่า หนึ่ง. การจัดการสภาพห้องเรียนให้น่าเรียนไม่หวาดกลัว สอง. ผู้เรียนมีศักยภาพมีศักยภาพและแรงจูงใจอยู่แล้ว ก็คือครูจะต้องใช้วิธีสอนแบบชี้แนะ อันที่ สาม การจัดการเรียนการสอนเน้นการเรียนรู้กระบวนการการเรียนรู้เป็นสำคัญ ส่วนแนวคิดของโคม โคมจะมีแนวคิดว่า ความรู้ความรู้สึกเจตคติของผู้เรียนเป็นกระบวนการเรียนรู้ที่สำคัญ เพราะว่าถ้าเรามีทัศนคติที่ดี ความรู้สึกที่ดี เราก็จะจะได้เรียนรู้ได้อย่างดีเยี่ยมค่ะ ส่วนการหลักการสอนนะคะของแนวคิดโคมนะคะก็จะมีอยู่ว่า ครูจะต้องคำนึงถึงผู้เรียนเป็นสำคัญ เพื่อที่จะสร้างเจตคติหรือความรู้สึกของผู้เรียน ให้เกิดการเรียนรู้ได้เป็นอย่างดีค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะ ดิฉันก็มานำเสนอเกี่ยวกับทฤษฎีของโรเจอร์สแล้วก็โคม เสร็จแค่นี้ค่ะ เอกขอจบเพียงแค่นี้ค่ะ ขอขอบคุณค่ะ